สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Idle Adventure นะครับ วันนี้มารวมโค้ดสงกรานต์นะครับ ที่แจกมาประมาณ 2 วันนี้ทั้งหมด 4 โค้ดนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้นี่แจกจุดๆ แจกจุกๆ จริงๆนะ ไม่มีคำว่า ลดหย่อนลงไปนะครับ เสมอต้นเสมอปลายนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็มาเล่นตอนนี้ก็สบายนะครับ กดซ้ายบนนะครับ แล้วก็กดคำว่าแลกรหัสแลกเปลี่ยน เดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นโค้ดเดี๋ยวจะบอกโค้ดให้นะครับ ตัวไหนเป็นตัวอะไรยังไงบ้าง คือโค้ดแรกเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เพื่อนๆพิมพ์ตามนี้ได้เลย แต่ว่าโค้ดที่2เนี่ย <coughs> ไม่ค่อยสบายตัวทีไปเล่นสงกรานต์มาแล้วก็แบบ ปกติก็อาการหนักอยู่แล้ว <laughs> ยิ่งหนักกว่าเดิมเลยกู มันจะมีตัว L 2 ตัวอยู่ข้าง Y เห็นไหมครับ จริงๆมันคือตัว I ครับ ตัว I แล้วก็ตัว L นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพิมพ์ไม่ถูกนะ ส่วนใหญ่ตรงนี้คนจะชอบไปพิมพ์ I I L L ก็เลยไม่ได้ เป็น I ตัวแรกแล้วก็ L นะครับ ต่อไปโค้ดที่ 3 ไม่มีปัญหาครับ ต่อไปโค้ดที่ 4 อันนี้มีปัญหาคือตัว C นะครับ ตัว C คือตัวแรกคือตัวเล็กนะ บางคนไปพิมพ์ตัวใหญ่มาเลยไม่ได้แค่นั้นเองครับ ก็เดี๋ยวจะได้กล่องทั้งหมด 40 กล่องนะ โอ้โห อันนี้มีใส่ไปแค่โค้ดเดียวเอง นี่ เปิดกล่องสมบัติครับ Moon Key กุญแจจุกๆเลยนะ 40 กุญแจ โอ้โห ถามว่ากุญแจไหนคุ้มใช่ไหมไอ้ Moon Key เนี่ยไม่คุ้ม อันนี้เพื่อนๆต้องไปเลือกเอาระหว่าง ถ้าขาดสัตว์เลี้ยงก็ Stardust ถ้าเกิดสมมุติจะเปิด artifact ก็เอาเป็นโคโรนาเลือกเอานะครับ แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คนขาดอะไรก็เลือกอันนั้นไปนะ ก็คิดว่าเป็นของขวัญแล้วกันครับ สงกรานต์ที่เขาอุตส่าห์มาแจก อันนี้หมีมาทำตามหน้าที่เฉยๆนะ หน้าที่หมีคือแจกโค้ดช่วยทางทีมงานอยู่แล้วนะครับ ถามว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตไหมไม่มีนะ เพราะว่าจริงๆว่าจะรีวิว Lord of Vermilion นะ แต่คือเลเวลไม่ถึงนะ <gasps> ต้อง104ขาดอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วกันนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีครับ ก็ขอให้คนเล่นเกมแล้วเนาะ Idle Adventure อย่างมีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันนะครับ